EXIM Bank ประเมินส่งออกปี 65 โต 5% ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก ชี้ RCEP ช่วยเพิ่มโอกาสเจาะตลาดให้ส่งออกไทย ด้านผลการดำเนินงานสร้างกำไรสุทธิกว่า 1,500 ล้านบาท เติบโตทะยานขึ้นกว่า 200% สูงสุดรอบ 5 ปี ดร.รักษ์ วรกิจโภคาทร กรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย EXIM Bank เปิดเผยว่าการส่งออกไทยปี 65 จะขยายตัวราว 5% ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก ที่มีแนวโน้มเติบโตขึ้น 4.9% หลังการแพร่ระบาดโควิด -19 ส่งผลให้การค้าโลกมีแนวโน้มขยายตัว 6.7% ซึ่งเป็นการขยายตัวสูงสุดกว่าค่าเฉลี่ยรอบ 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งขยายตัวเฉลี่ยเพียง 2.7% ขณะเดียวกัน สินค้าไทยหลายรายยังตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ได้ดี โดยเฉพาะสินค้าอาหารและผลไม้ สินค้าที่เกี่ยวข้องกับ Work from Home ของใช้ในบ้าน และสินค้าทางการแพทย์ นอกจากนี้ ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค หรือ RCEP จะมีผลบังคับใช้ 1 มกราคม 2565 เป็นต้นไป นั่นหมายถึงไทยจะเข้าร่วมตลาดขนาดใหญ่ ครอบคลุมอาเซียน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ รวม 15 ประเทศ คิดเป็นกำลังซื้อกว่า 30% ของโลก หรือราว 2.2 พันล้านคน ซึ่งไทยส่งออกไปยังกลุ่มประเทศสมาชิก RCEP อยู่แล้วกว่า 50% ของมูลค่าส่งออกรวม ทำให้สินค้าไทยราว 30,000 รายการ อาทิ ผลไม้ ยานยนต์ และเคมีภัณฑ์ ได้รับการลดภาษีเหลือ 0% จึงเป็นการช่วยเพิ่มโอกาสเจาะตลาดให้ภาคการส่งออกมากขึ้น ทั้งนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงที่ต้องจับตามอง อาทิ การกลายพันธุ์ และการระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 ที่อาจฉุดรั้งการฟื้นตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และกำลังซื้อของประเทศคู่ค้าบางแห่ง อย่างไรก็ตาม ยังมีอัตราแลกเปลี่ยนที่อาจผันผวนมากขึ้น หลังธนาคารกลางสำคัญของโลก โดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐ FED หรือ Fed หันมาใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวด เพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อ และปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบ โดยเฉพาะชิป รวมถึงต้นทุนผลิตและค่าขนส่งที่ยังอยู่ในระดับสูง ซึ่งอาจกดดันมาจิ้นของผู้ส่งออกไทยลดลงได้ ด้านผลการดำเนินงานปี 2564 EXIM Bank สามารถขยายบทบาทการสนับสนุนผู้ประกอบการไทย ทั้งด้านการเงิน ครอบคลุมบริการสินเชื่อและประกัน และไม่ใช่การเงินเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มียอดคงค้างสินเชื่อ ณ เดือนพฤศจิกายน 2564 อยู่ที่ 8,849 ล้านบาท คาดว่าสิ้นปี 2564 ยอดคงค้างจะสูงถึง 152,383 ล้านบาท สูงสุดตั้งแต่เปิดดำเนินการมา 28 ปี เติบโตขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง 17,155 ล้านบาท หรือ 12.69% คาดว่าสิ้นปี 2564 จะสามารถเร่งทำผลงานด้านรับประกันให้แตะระดับ 150,000 ล้านบาท เติบโตจากปีก่อนหน้า 11.05% จากการขยายธุรกิจอย่างก้าวกระโดด ประกอบกับการบริหารจัดการภายในองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้คาดว่า ณ สิ้นปี 2564 EXIM Bank จะสามารถทำกำไรสุทธิได้สูงถึง 1,500 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 211.96% เมื่อเทียบกับปีก่อน ซึ่งขาดทุนกว่าพันล้านบาท โดยถือเป็นกำไรสุทธิที่สูงที่สุดในรอบ 5 ปี และขยายจำนวนลูกค้าเป็น 4,845 ราย เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง 13.17% ทั้งนี้ ณ สิ้นเดือนพฤศจิกายน 2564 EXIM Bank ได้ช่วยเหลือทั้งด้านการเงินและไม่ใช่การเงินแก่ผู้ประกอบการประมาณ 11,300 ราย ด้วยวงเงินรวมกว่า 70,000 ล้านบาท ขณะที่อัตราส่วนสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ต่อสินเชื่อรวม หรือ NPL Ratio ณ สิ้นเดือนพฤศจิกายน 2564 อยู่ที่ 3.68% คาดว่าภายในสิ้นปี 2564 จะสามารถบริหารจัดการให้ NPL Ratio ลดลงมาอยู่ที่ 2.68% ซึ่งลดลงถึง 1.13% เมื่อเทียบกับสิ้นปีก่อน และต่ำที่สุดนับตั้งแต่วิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี 2540